ภายหลังจากที่กกต.นะคะได้มีการประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งเมืองพัทยาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสนธยาคุณปลื้มและคณะสมาชิกสภาเมืองพัทยาก็ได้หมดวาระการบริหารราชการอย่างเป็นทางการโดยในวันอำลาตำแหน่งค่ะก็มีการย้ำถึงผลงานตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเมืองพัทยาเดินหน้าเชิงรุกตามยุทธศาสตร์นีโอพัทยาขับเคลื่อนพัทยาให้มั่นคงระยะยาว ห้า ด้านสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตอย่างสมดุลตอกย้ำฝีมือบริหารจัดการเชื่อมต่อภาคส่วนท้องถิ่นถึงระดับชาติลดปัญหาโควิด สิบเก้า ลดผลกระทบอาชีพแล้วก็รายได้มุ่งมั่นโครงการลงทุนแก้น้ำท่วมอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพพัฒนาตลาดลานโพนาเกลือและเกาะล้านสู่เมืองพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่ทะยานไปสู่อนาคตด้านโครงการรถไฟฟ้า ที อาร์ เอ เอ็ม แก้จราจรพร้อมทั้งเทคโนโลยีมุ่งสู่สมาร์ทซิตี้เต็มรูปแบบโดยได้มีการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคที่มีประสิทธิภาพสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ค่ะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนนี่ก็คือผลการปฏิบัติงาน สาม ปีที่ท่านแถลงออกมาทีนี้อีกฝากฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมผู้สมัครจากทางด้านกลุ่มพัทยาร่วมใจนำโดยนายนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรอดีตนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรผู้สมัครนายกเมืองพัทยาและคณะผู้สมัครสมาชิกสภาเขตสองลงพื้นที่ไปที่ชายหาดพัทยานะคะไปพบผู้ประกอบการโดยตรงไปรับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการประกอบการที่ผ่านมาผู้ประกอบการร่มเตียงพัทยารายหนึ่งค่ะบอกว่าทุกวันนี้สภาพเศรษฐกิจตกต่ำอย่างมากเนื่องจากว่าไม่มีนักท่องเที่ยวจะมีก็แต่ช่วงเย็นๆถึงค่ำเท่านั้นเพราะว่าอากาศไม่ร้อนมากนักแต่ว่าผู้ประกอบการเองนะคะก็ต้องเก็บเตียงกลับเนื่องจากว่าเมืองพัทยาเขากำหนดให้อยู่ได้เพียงแค่หนึ่งทุ่มก็อยากที่จะให้ช่วยดูแลหากว่าเป็นไปได้ก็อยากที่จะให้ขยายเวลาทำกินออกไปสิ่งต่อมาก็คืออยากให้เมืองพัทยาเนี่ยสร้างร่มความร่มรื่นให้กับชายหาดกลับมาเหมือนเดิมสุดท้ายก็คืออยากให้มีการจัดสร้างห้องน้ำสาธารณะที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว